สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับจะมาแกะกล่องสุ่ม10 บาทนะครับเราแกะทั้งหมดกี่กล่องวันนี้
27 กล่องนะครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า27 กล่องด้านในจะมีอะไรนะครับว่าเราจะคุ้มไม่คุ้มนะครับกล่องละ10 บาทนะ
สนุกแน่นอนลุ้นแน่นอนนะครับผมว่าน่าจะมีของดีๆอยู่ในนี้นะครับผมอาจจะเป็นตุ๊กตายางพาม <laughs> ตุ๊กตายางนะครับผม
เนี่ยมีตุ๊กตา
<laughs> ตุ๊กตานะครับ
ว่าตุ๊กตายามของผู้ใหญ่เว้ย นี่เป็นของเด็ก
แล้ว
ไม่รู้ว่าเราจะได้เกมกดหรือเปล่านะครับนี่หรือว่าจะได้รถไฟนะครับเราไม่รู้นะว่าด้านในมีอะไรนะครับเนี่ย
อยากลุ้นแล้วอ่ะลองแกะเลยได้ไหม
ครับเรามาแกะกันเลยนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอเคลียร์ของบนโต๊ะก่อนนะครับมันลำเลียงให้มัน
ตามมาดูนะครับ
ไว้จับด้านหลังนะครับ
ครับเราจะมาแกะดูกล่องแรกนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ให้เพื่อนตามมาดูเลย แล้วกล่องแรกก็คือ อะไรไม่รู้โอ๊ยกัดมือโอ๊ยกัดมือ ครับกล่องแรกเราก็จะได้โอ้ได้อะไรครับเนี่ย
โยโย่
นี่มีลูกอมโหยเอาไว้อมก็จะได้การ์ดโปเกมอนนะครับนี่การ์ดพลังโปเกมอนนะครับแต่ว่าเขาให้มาซ้ำ
อมให้ฟันผุ
สามใบเลยนะครับ
พี่ว่าอันนี้ของกินไหม
ของกินมั้ง
มันไม่เห็นมีอะไรในนี้เลย
มันคืออาหารว่างหรือเปล่าอ่ะ
หวานว่าง
อาหารว่างเปล่า
ดูนะครับไม่มีอะไรเลยผมใส่น่าจะใส่อันนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้เขามีแยกมาให้ต่างหากมั้ง
ใช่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  ไปเราดูกล่องต่อไปดีกว่าครับผม กล่องต่อไปนะครับเป็นกล่องที่2นะครับผมยายพีเขามีเงินให้ไหมในนี้
ไม่รู้เลย
ไม่มีใช่ไหม
งวดที่แล้วได้เงินงวดนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
อ๋ออยากรู้เหมือนกันเนี่ย มี
โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห
ที่ขุดทองนะ
เฮ้ยขุด
มีขนมอยู่ด้วย
เขาให้ขุดขี้หลังบ้าน
โปเกมอนขี้ของบ้าน
ส้วมตัน
ช้อนตักขี้ ก็มีโยโย่ไม่มีขนมนะครับก็มีนี่มันแกะยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมีขนมด้วยครับ ไม่รู้อะเขาให้แกะมั้ง
นี่อันนี้ อันนี้ของกินเด็กใช่ไหม
ของกินเด็กอะทำไมหรอ
โอ้
อะไรมึงเนี่ย
เวลาเด็กกินไงถ้าเด็กกินแล้วอยากพูดต้องรีวิวไง
พูดออกมาขนาดนี้นะ
ต้องรีบพูด รีบกินรีบพูดเนี่ย ไปดูที่ต่อไปดีครับ
เราก็ได้ขนมช็อกโก้มาครับเนี่ยช็อกโกโก้กรอบนะครับไว้กินตอนเช้าได้นะครับ
อ๋อ กินตอนเช้ากินตอนนี้เลยไหม
ไม่ต้องพอแล้ว แล้วก็ได้การ์ดโปเกมอนนะครับนี่ได้มาไม่ซ้ำนะครับ
มีอมด้วย
นี่โปเกมอนนี่ใช่ใบละเป็นล้านหรือเปล่าอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
เผื่อได้โชคดีกับเขา
อยู่ โอ้บาร้านอยู่กล่อง10 บาทเนี่ย
ล้าน ใบละล้าน
ปล่อยให้มันเป็นไง
ใบละล้านน่าจะล้านกีบ
ครับเราไปดูกล่องต่อไปนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวได้ที่ตัก ส้วมเมื่อกี้ก็พอ
โถส้วม โถส้วม
โอ้ยได้อะไรเนี่ยได้ชักโครก พูดถึงส้วมชักโครกก็มาเลยอ่ะ
โอ้ยพูดซะอยากเข้าห้องน้ำเลย
เอาให้กินยังไงอ่ะให้นี่ให้เราเอานี้ใส่ยังไงใส่ในนี้กินยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
ชักโครกเหลืองเลยนะสีเหลืองเลย
ยังไม่ได้กินเลยขี้ก็เต็มเลย
อ๋อไม่ให้เทลงไปในนี้
อ๋อ
พอเทลงไปในนี้มันจะเป็นไงคอยดูนะ
เทแล้วจะเป็นไง
อุ้ยอรรถรสในการกินมากพอเห็นสภาพแล้วดูแล้ว
กินขนมเลยชัก
เทไปนี้ เทไปนี้นะครับผมแล้วดูนะครับว่ามันกินยังไงเขย่าเขย่าเขย่าเปิดโผปุ๊บนี่ออกมาแล้ว โอ้โหน่ากินมาก โอ้ยโอ้ โหมันกินไม่ลงอีกอะชักโครกเลยนึกถึงเลยนะเนี่ย
เหลืองอ่อยเลยอ่ะ
น่าจะเป็นเม็ดพริกนะผมเนี่ย น่าจะแถมเม็ดพริกมาให้นะ
ทำเหมือนขี้เลยอ่ะ
ใส่ตรงนี้ทะลุออกนี่นะผม เข้าท่าเข้าท่า
เพิ่มอรรถรสในการกินขนมแล้วนี่อะไรอ่ะถังขี้หรือเปล่าอ่ะ
ขี้
เอาไว้เก็บ
วาง ข้างกันเลย ไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่า
เดี๋ยวเรากันเลยครับ ทำอะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมด
กล่องนี้มีอะไรนี่ชักโครกแล้วขอที่ฉีดตากทีนะที่ฉีดตูดนะ นี่ชักโครกอีกแล้ว
โอ้ชักโครกมาอีก
ขอใช้ผมมีชักโครกแล้วขอสายฉีดหน่อยได้ไหมมันจะได้ครบส่วนเลยไม่งั้นมันจะล้างไงเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโปเกมอนนะครับนี่บวกกับการ์ด ROV นะครับนี่
ก็อันนี้เป็นขนมนะครับ
ถังขี้
ออกแบบมาได้สวยมาก
ครับเราได้ชักโครกมาสองสีคนละอันกับพี่น้องนะครับ
พี่ แกะเลย
แล้วดูกล่องต่อไปนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ ได้อะไรก็ได้ให้มันไม่ซ้ำชักโครกกับอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ต้องล็อตนะกูว่า
อะไรเอ่ยโอ้ซ้ำอีกแล้วครับ
นี่มาแล้ว
เฮ้ยแต่โยโย่คนละสีนะครับนี่ ลูกอม
ผม
เขาเอารูปไว้ให้เราอมใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูเล่นดูมันเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้เขาดูเดี๋ยวพูดได้ไหม
นี่ขวด
ดู
โอ้ยพันหัว
โอ้ยต้องหมุนก่อนแป๊บนึงนะ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโยโย่มีที่มายังไงนะครับในสมัยก่อนในอดีตนะครับสมัยก่อนนู่นเลยนะนู่นนานเลยอ่ะ
นานจนจำไม่ได้
นานมากจำไม่ได้แล้ว
นานจนจำไปไม่ได้เลย
ประวัตินะครับก็จะคือมนุษย์เราสมัยก่อนเวลาจับสัตว์ไม่มีเครื่องมืออะไรนะครับเขาก็จะเอาก้อนหินสองก้อนเนี่ยเอามามัดเชือกสมัยก่อนก็น่าจะเป็นพวกเถาวัลย์หรืออะไรเหนียวๆสมัยก่อนนะเขาก็จะมัดสองข้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงให้มันล็อกกับขาสัตว์นะครับเพื่อในการจะให้สัตว์มันล้มแล้วก็จับสัตว์มากินนะครับในสมัยก่อนนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เวลาเหวี่ยงเขาเหวี่ยงกันยังไงเขาเหวี่ยงกันอย่างงี้ไหม
นี่มันรัดคอแล้ว ลองเหวี่ยงตรงนี้เหวี่ยงอย่างนี้แบบ
เก็บเลยเก็บเลยไปอันอื่นต่อไปอันอื่นต่อ
แตก
แตกหัวแตกไม่ใช่ เก็บเลยเก็บเลย
ไปดูกล่องต่อไปนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ
มีถังขี้นะครับผมกับสังขี้นะครับโทรศัพท์
ชักโครกมาอีกแล้ว เฮ้ยได้โทรศัพท์ด้วยเหรอโอ้โห
อ๋อโทรศัพท์นี่ไง
เดี๋ยว
มันมีแล้วนี่
ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เกม
แถวนี้มั้งไม่รู้อ่ะ
มันมีกล่องที่เป็นโทรศัพท์อยู่
โอ้ได้โทรศัพท์นี่นะโอ้จะเป็นโทรศัพท์ของเล่น
โทรศัพท์อันนี้นี่เองเนาะ
โอ้ นี่น่า ป้าร้านค้าบอกว่านี่นะหนูงวดที่แล้วก็มีคนได้โทรศัพท์นะแต่เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า
โอ้นี่ไง
ไม่คิดว่าจะแบบนี้
ไอโฟนนะ
ไอโฟนเลยอะ
นี่ครับของเล่นเด็กมันสามารถเล่นได้จริงนะครับ เขาเรียกท่าอะไรไม่รู้เนี่ยท่าชักดาวอะ หมุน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  ท่านี้มันน่าจะเป็นท่าชักดาวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เขาเรียกบ่งบาทบ่งบาท
เอาใหม่พูดใหม่
วงบาทนะครับ
ท่านี้ท่าอะไรเนี่ย
เนี่ยบ่งบาท
ก็สมัยก่อนต้องมานั่งพันนะครับในนี้ดีดได้แล้วโห มาครับหลังจากเมื่อกี้ที่นั่งเล่นติงต้องกันไปกับพ่อลูกนะครับผม มาเริ่มแกะเขาเรื่องอะไรดีกว่าครับ เขาเรื่องเลยครับก็เหมือนเดิมเลยโอ้ยอันนี้สมัยก่อนอร่อยอันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขนมเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก
ที่มากินแล้วแบบมีควันออกมาอะไรผงโกโก้
ผงโกโก้
อร่อยโหนี่ถึงตอนเด็กสมัยก่อนเลยนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วนะ ร้านค้าเริ่มไม่ค่อยมีขายแล้ว
โกโก้หรือไมโล
น่าจะไมโล
เวลากินไงอ่ะ
โกโก้ กินเหรออันนี้มันจะฟุ้งแล้วแม่แล้วก็จะด่ากระบาลแล้วก็เก็บยากแล้วเนี่ย
ไม่ต้องแกะก็ได้มั้ง
ถ้ากูกินแล้วมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ
เก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
เราจะลองสักหน่อยไหม
ไม่เอาแล้ว
แล้วมันจะขึ้นมาเหนียวหน้าเหนียวตัวเลยนะ
เดี๋ยวจะมีโกโก้อยู่บนหัว
ก็อย่างเดิมครับผมมีโยโย่ล้อแม็กนะครับผมโอ้ล้อแม็กนี่เคยใฝ่ฝันว่าอยากได้เหมือนกันนะครับ
นี่ไงพี่ มึงก็มีนี่ไงนี่โหสี่วงสี่ล้อสี่สีเอาไปขยายเอาเองแล้วกันเนี่ย
ขี้เกียจสงสัย ขี้เกียจขอไอ้นะไฟขยายของไดนามอนมาขยาย
เนี่ยเอาไฟสายขยายส่วนนะครับนี่ขยายเอานะ
ล้อแม็กนะครับผมแม็ก TE 27ทุย เอาไปเก็บ พ่อเห็นบอลเงี้ยพ่ออยากแทงทั้งตู้ไว้ล่ะ
นี่นะพูดถึงเรื่องแทงๆนะเมื่อวานหลังบ้านนะ
เลย เป็นไร
5 คนรุมแทงคนเดียวเลยอะ
เฮ้ยแล้วยังไม่ตายเลย
11ไฮโลแดกเรียบ
โอ้โหป้า ไอ้บ้าเอามันไฮโล ว่าป้าข้างบ้านแกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าแกเชียร์บอลโอ้โหนี่แทงไฮโล
มารุมแทงกันนะไม่รู้
โอ้ไปได้
มาดูกล่องต่อไปนะครับ
ต่อไป11ไฮ ต่อไปนะครับผม
กล่องต่อไปนะครับจะได้อะไรอ่ะ
ไม่เอา11 ไฮโลนะน้องเมียนะ ก็แกะนะครับ
ได้อะไรอ่ะโอ้ยได้ที่ขูดทรายมาอีกแล้วครับนี่ที่ขูดทราย
นี่อุ้ยมาเยอะ มาเยอะแล้วเอางี้เวนมันเก่งเรื่องมุกขอรอบหนึ่งไก่เนี้ยอ่ะมึงพูดไปเลยเดี๋ยวกูตบได้หมดมา
อ่ะ แม่งโคตรโหดเลยอ่ะฆ่าลูก3 คนเนี่ยเผาทั้งเป็นเลย
อุ้ยอย่างนี้มันก็เป็นโศกนาฏกรรมดิ
เจ้ามือโดนแดกเรียบมาเลยเผาลูกทิ้งเลย
ทุย กูก็นึกว่าเขาฆ่าลูกตาย แม่งนี่นะเจ้าไฮโลแพ้เจ้า เขาแพ้ต้องเผาลูกทิ้ง เฮ้ยกูว่าแล้วเราไปเล่นหมูกระทะกันดีกว่าสองพี่น้องเฮียพีเก็บนะครับผมก็
ครับไปดูกล่องต่อไปนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ
กูว่าเริ่มยิ่งเปิดกูว่าเริ่มยิ่งเละเทะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เสี่ยงอ่ะกลัว กลัว อุ้ยกล่องนี้พองๆอ่ะเพื่อนๆโอ้ได้อะไรครับนี่ซ้ำอีกแล้วโอ้ได้นี่อภิษดูดนม
เขาหาไม่ดู หาไม่ดูปากเลย
ไอ้ดูดนม
แม่ง
นี่ครับโอ้ได้โกโก้ครับเหมือนซ้ำมาอยู่แล้วครับ
อันนี้เป็นอะไรที่ใส่เข้าไปข้างในเนี่ยเหรอ เอ้า
มีอะไรไหม
ร่องรอยเหมือนมีนั้นมันเหมือนโดนแดกไปแล้วอะ
เฮ้ยเพื่อนๆเฮ้ยมันมีใครแอบกินไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
มัน คนกินไปแล้วอะ เราเมื่อกี้ ก็เอายัดปากกูด้วยเขาดูดกันมาแล้วยังเนี่ย
เฮ้ยตายแล้วใครมาแอบดูดไปอ่ะ
ร่องรอยการกินนะ
เปิดมาเกาเลย
แหมมีการกินแล้วด้วยแล้วอันเนี้ยใครดูดไปแล้วมั่งเนี่ยแล้วมึงมายัดปากกูเนี่ย โอ้โหแม่งโควิดปะวะ
อะไรอีกอ่ะ
วันนั้นเว้ยนี่พูดถ้าพูดถึงเรื่องบอลนี่ต้องกูเลยกูชอบมากการเล่นบอล
ทำไมอ่ะ เซียนเลย
นี่รอบที่แล้วเพื่อนพ่อเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวต่างจังหวัด
เออ เออ
เขาไปด้วยรถทัวร์
อ่า
ทีเนี้ยเขาก็แทงบอลเลยบนรถทัวร์เสร็จปุ๊บเขาอยากกลับ
อ่า ทำไง
เขากำลังไปต่างจังหวัดแต่พอไปถึงบ้านเมียแล้วเฮ้ยลืมไปลืมโพยบอลที่บ้าน
อ่า เออแล้วไง
ในระหว่างนั้นเขาก็นั่งคิดอยู่
อ่า
เอ้ยว่าจะไปไม่ไปรถคันรถทัวร์ระหว่างมันเดินทางใช่ไหม
อ่า อืม
มันตกเหวทั้งลำตาย
ตายเรียบเลย
เออทั้งเรียบเลย
แล้วเพื่อนพ่อ
รอด
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ไป
อ้าว
เขานั่งคิดอยู่บ้านเขานั่งคิดอยู่ กูว่าเริ่มแล้วกูว่ามันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว โอ้โห
นี่เรามาเล่นตลกหรือเปิดกล่องสุ่มเนี่ย
ต้องงี้สิครับ
เอาดูกล่องต่อไปนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะไปเป็นตลกกันแล้วเนี่ย แล้วกล่องนี้ก็คือนี่มาอีกแล้ว
พัดลมเน่าๆอะไรเงี้ย มาเยอะมึงใช้
ทำไมอ่ะ
ยาสีฟันดอกบัวขี้ไว้เนี่ย โอ้ นี่ก็
อ่ะพีชกล่องสุดท้าย
เอาสุดท้าย
จะได้อะไรอ่ะจะซ้ำเปล่าอ่ะไม่รู้ เรามาลุ้นกันนะครับ
ตาดา
จะได้รางวัลใหญ่เปล่าไม่รู้นะครับ
เฮ้ยไม่ออกวะ
มึงแกะผิดด้าน
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอแล้วก็ชักโครกเหมือนเดิมนะ
นี่ชักโครกครับ
ชักโครกกับไข่
เขาเห็นบ้านเราไม่มีชักโครกเปล่าเขาเลยให้มาเห็นแย่งเขาซ่วมกันนะเนี่ย
เนี่ยแล้วถามหน่อยใครจะเล่นเนี่ย
โอ้โห
เอาไปแจก
แล้วแจกเด็กๆก็ได้นี่
เด็ก แจกเด็กแถวบ้านู
หน เอาไหมหนูเอาพัดลมไหมลูกเอาพัดลมไหม
ไม่เอาอ่ะพี่เหม็นไม่เลยมันลมพี่อ่ะ นะครับผมก็หมดกันนะครับผมหมดแล้วนี่เปิดของมาประมาณเท่า มาเยอะกลิ่นนี้ที่คุ้นเคยเหม็นหยังวะ ตุยตุยเด้
เห็นมึงร้อนอ่ะ
โอ้ยแบบพูดขี่
เนี่ยครับของที่จะได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่
ประมาณนี้เลยนะครับ
กล่องสุ่ม10 บาทนะครับก็จะได้ทั้งของกินของเล่นนะครับทั้งสนุกทั้งลุ้นนะครับ
ลุ้นเลยนะครับผม
และอันนี้ครับก็ได้มาแต่ว่ามันมาผิดยุคไปหน่อยนะครับเราไม่ได้ใช้รุ่นนี้โทรศัพท์รุ่นไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย
จบจากนี้ไปก็นั่งคิดเลยครับผมว่าจะใส่ถุงสีดำไว้หน้าบ้านหรือจะเอาไปแจกจ่ายเด็กนะครับ
<laughs> แจกเด็กเด็กจะเอาไหมเนี่ย
อยากกินขนมอันนั้นน่ะโอ้โหน่ากินนะน่ะ
อันนี้กินยังไงวะ
นี่เลยลอง
อุ้ยเตรียมพร้อมแล้วเขากินกันยังไงเนี่ย
นี่ไม่ยากเลยนี่ตัดเสร็จใช่ไหมวางก่อนไม่พอไม่พอไม่พอพวกเยอะพวกเยอะพวกเยอะต้องค่อยๆใช่โหนี่เคลียร์
มีหลายสีด้วย เอาเพื่อนเยอะเหรอ กินคนเดียวก็พอมั้ง
ค่อยๆเคลียร์หน่อยๆใช่ไหมเนี่ย
เราต้องเขี่ยด้วย
เคลียร์เป็นแถวสิพวกนี้มันเรามันกินไม่ได้ลงสบาย
เหรอ เราต้องเป็นแถวด้วย
เขาใช้หลอดกูใช้นี่แม่งไง ถึงใจเลยเนี่ย เคลียร์เนี่ย เขาเรียกยานัดเหมามี
บอกพี่เขาซื้อให้จมูก
ถ้าไปเล่นอันนั้นมึงอย่าไปเล่นแล้วจะติดคุกกันทั้งคู่ อ๋อ หลอดแค่นี้บ้านใครเขาเล่นกันเนี่ยวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ คอนเทนต์นะครับ
วันนี้ครับกล่องสุ่ม10 บาทนะครับคอนเทนต์วันนี้
กล่องสุ่ม10 บาทรอบหน้ามีอะไรอีก
ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าลูกอมอ่ะมันเหลวมาเลยอ่ะ เหนียวมือเลยอ่ะ
มันหมดอายุแล้วเปล่า
มันอยู่นานหรือเปล่าเมื่อกี้กินไปลูกนึงอ่ะ
ตายแน่
กินแล้วไม่เป็นซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับแล้วเดี๋ยว ฝากช่องด้วยนะครับช่องเฮียพีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาพบกับกล่องสุ่มราคาเท่าไหร่หรือเราจะทำอะไรหรือจะกินอะไรก็เพื่อนๆรอติดตามดูนะครับครั้งนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย